สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ
สวัสดีครับผม
คุณพ่อทำอะไรคะ
คุณพ่อกำลังแพ็คของครับผม
แพ็คของส่งให้ลูกค้าที่น่ารักของเฮานะคะ
ปลาสี่ หมูทอดสองหมูทอดสอง
นี่นะคะพี่น้องรายละเอียด ปริ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ปริ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ
กินแล้วก็เขียนไว้
เขียนไว้ว่าสั่งหยังแน่
มันจั่งเบิ่งง่าย เขียนแล้วก็สิมาเบิ่งชื่อว่าคุณธันวา
อืม
ก็สิมาเบิ่งเทียบอยู่นี่อีกเทื่อหนึ่งว่าส้มบ่
ค่ะ
ส้มคือผิดบ่นะครับ
อืม อันนี้ของเราก็จะเป็น อ่า อ่า ชุดโปรโมชั่นเนาะ
ครับช่วงนี้ช่วงโปรโมชัน
ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ซอยอุดหนุน อันนี้ก็สิเป็นหยังแน่นี่
อันนี้
น้ำปลาร้าด้วย
ปลาร้าสี่ หมูทอดสอง
ปลาร้าสี่ขวด ค่ะ
เนื้อทอดสอง
อืม
อย่างละสอง
นี่ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กรอกแล้วแต่ขนาดพี่น้องถามอยู่ได้จะคอ ได้ประมาณเก้าขอสิบขอแล้วแต่ขนาดค่ะ ถ้าขนาดใหญ่หน่อยก็จะได้เก้าข้อนะคะ ส่วนเนื้อเนื้อที่เอามาตากค่ะพี่น้องก่อนก่อนที่จะมาส่งก็สิเป็นแบบรูปแบบแบบนี้ค่ะก็สิโอเคแน่จักหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าที่จะเอาหมูมาตากให้อีกแบบนึงดีกว่า อันนี้คือเฮ็ดใหม่นะคะนี่บอซีสิบ่คือกัน นี่ทำใหม่สดๆ แต่อันนี้อาทิตย์เอามาตากไว้ ตอนเช้าๆ คือมันจะแบบว่าคนละสี แต่อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากะสีทอดง่ายแน่ แกะง่ายเฮ็ดง่ายแน่ เพราะว่ามันเกินว่าหยังอ่ะ มันจังจับอันอันนึงก็ใส่เห็นบ่
มันเป็นชิ้นเป็นอันกว่ากัน
อืม
อันนั้นมันก็บ่ได้เข้าที่เข้ารูปปานใด
อืม
เอ้าลืม
หมดเหรอ
หมดหมดหมด
นี่ก็สิมาแพ็คของอยู่ในครัวนะคะพี่น้อง ครัวก็สิหกๆแน่ เราบ่ได้มาใส่ครัว ส่วนมากเขาจะใส่ครัวอยู่ร้านตามสั่งมากกว่า นี่ก็สิสะดวกสบายแน่เนาะเราเปลี่ยนหม้องส่งใหม่ ต้องชี้แจงพี่น้องก่อนว่าปลายทางอันใหม่นี่เราบ่มีเพราะหยังปะปี
ปลายทางพวกอันเก่าผมส่งนำบริษัท อ่า บริษัท สีส้มขาว
จ้ะ
ที่มีตัว เค นำหน้าตัว วาย นำก้นน่ะครับ
โอเค รู้กัน ก็คือตอนนั้นคือมี
บัดนี้ มีตอนนั้นก็เลยมันมันมันก็เลยเป็น การเฮ็ด มันสิเป็นบัญชีเดียวคือเบอร์เดียว เราต้องไปยกเลิกทางนั้นก่อนเพื่อสิมาเฮ็ดอันนี้ใหม่ ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ เราต้องไปยกเลิกกับบริษัทนั้นก่อน บริ ยกเลิกการเก็บปลายทางกับบริษัทนั้นก่อน
คือตอนนี้เขาเปลี่ยนบริษัทใหม่
แม่น
อืม บริษัทใหม่คือตอนนี้ต้องยกเลิกก่อนมันถึงจะเฮ็ดได้พี่น้อง ที่ลองเฮ็ดไปแล้วมันท่าการยืนยันมันก็ยังบ่ทันได้อยู่ ก็เลยบ่ทันได้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวก็ อีกสักพักอะครับ มันอยู่ในช่วงดำเนินการอยู่ ซึ่งเจ้าของก็กำลังดำเนินการเจ้าของอยู่คือกัน
ค่ะ
แพ็คเองกับมือ
ขนมจีนเราเป็นแบบไหน น้ำปลาร้าอยู่ข้างหลัง
ขนมจีนเป็นแบบนี้ครับ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าอยู่นี่ครับ
น้ำปลาร้าของเราเป็นสูตรใหม่นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจเดิมพี่น้องคะ อันนี้สูตรเข้มข้น อันที่สูตรที่ทิพย์ตำบักหุ่งอยู่ร้านนะคะ แล้วก็ขนมจีนสามห่อร้อย ส่วนน้ำปลาร้าของเราขวดละห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
ถ้ากลับมาได้คือเก่าพี่น้องคะ ขอบคุณพี่น้องที่ซอยอุดหนุนเด้อจ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ก็สิติดชื่อได้บ่เนี่ย
อืม เดี๋ยวมันสิลืม เฮ็ดกล้องไหนก็ติดกล้องนั้นเดี๋ยวมันสิลืมพี่น้อง
แม่นแล้วลืมแล้วปิดไปแล้วมัน
คือจังรอบที่แล้ว
บ่เห็นเลย
รอบที่แล้วมันมันหลงกัน
หลงกันหลายอยู่เพราะว่า ไอ้ช่วงนั้นเฮ็ดผู้เดียวจับพลัดจับผลูอยู่มันบ่ทันได้ลงตัวมันห่างหายจากการส่งไปโดน
ค่ะ
เพิ่นก็หลายคนเด้มื้อนั้นก็หลายเจ้าเด้เกือบเป็นสิบคือกัน
แม่นอันนี้ สองสองสามกล่องแล้วค่ะ มื้อนี้เราส่งอีกจักเจ้า
อันนี้น่าจะ
พอปีเทศ
สิบกว่า
สิบเท่าไหร่
หมูสองเนื้อสอง
เยอะอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สิพ่อบ่น้อนี่สิบ่ได้ไปเอาน้ำเพิ่นมาอีกบ่อันนี้ก็ไปเอาเพิ่นมาเด้อพี่น้องค่ะ
โทรสั่งกับกิ่งเดียวก็มาฮอดเลยล่ะ
อืม
บอกโรงงานเพิ่นแล่นมาส่งเพิ่นก็ขี่มอไซค์มาให้แป๊บเดียว
อืม โรงงานเราอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี่เอง ทำใหม่สด โอ้ โรงงานเราส่งฮอดกรุงเทพพุ่นเด้ค่ะ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวนี่คือดังเด้
ส่งทางเหนือทางไหนแต่ว่า
ทั้งเหนือทั้งกรุงเทพแล้วก็มีคนที่เฮ็ด YouTube เฮ็ด TikTok นี่เอาไปไลฟ์ขายพร้อมพี่น้อง
อืม
เพิ่นสั่งกะเทื่อเป็นแสนๆพุ่นนะ
อันนี้ผมห้องเพื่อความ ยามมันนั่นซึมมันหยังหนังสือพิมพ์ก็สิซับก่อน เพราะว่าเราส่งอาหาร
อืม
มันก็มีอยู่แล้วว่ามันสิเกิดอาการเอิ้นว่าเอฟเฟกต์ของอาหารมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อาจจะมีซึมมีหยังแหน่เป็นเรื่องปกติ
ให้คุณพ่อแพ็คของก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
อืมก็สิเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้แล้วแล้วก็สิ
อ๋อ พับอีกรอบนึง
อันนี้ลงไป
เอาเซ บ่ลืมตัว
นี่เด้หมูทอดสองเนื้อทอด
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นชุดโปรนะคะนี่ พระได้
บ่
กล้องกับสิเมดติบ่
บ่หลาย
มันเท่าไหร่
อันนี้ ใส่หมูหนึ่งใส่เนื้อหนึ่ง
ใส่หมูอยู่ใส่
เนื้อทอด
ใส่กรอก
เออก็นั่นล่ะ
หมูคือกะสิว่าขายฮอดใส่ใส่ย่างพุ่นบ่
คือถ้าเขียนยาวมันมันช้าพี่น้อง
อ๋อกะสิว่าเอาเขียนไว้แต่ว่าเว้าก็เว้ามันถือกับพี่น้องที่ถามขายใส่อีหยังอีกจากกะสิว่าอีกล่ะ
หมูทอดสองเนื้อทอดสอง ฮ้วย พอบ่ล่ะหั้นน่ะ
อิหยังพอ
พออยู่พออยู่
อะไรคะ
ในกล่องหวา คำ คิดคำนวณขนาดกล่องไว้นำเดะครับ มัน
อืม
กล่องเราก็หลายขนาดอยู่แต่ว่า บางเทื่อใส่ ใส่ใหญ่เกินไปมันก็โคลงเคลง มันก็มันได้ยัดแนว อั่น ซับของหลาย ทรงคือบ่ ทรงคล่อง
ของตัว ที่พี่จะเป็นผู้รับออเดอร์ได้ค่ะ ที่เป็นคนรับออเดอร์แล้วก็ส่งออเดอร์ให้มาร์ค มาร์คก็สิไปก๊อปปี้ลงเป็นไปพิมพ์ไปปริ้นนั่นบ่
แม่น
ไปปริ้นแล้วก็มาตัดแล้วก็มาเป็นคนแพ็คของค่ะ ส่วนตอนนี้ส่งของเราก็มีคนมารับถึงหน้าบ้านเรานะคะ ก็สะดวกสบายไป เป็นนิดนึงก็บ่นิดแหละก็เยอะอยู่ ตอนนี้มีคนมารับถึงหน้าบ้านเฮาสิพอบ่ล่ะปะปีนี่เนื้อเนื้อกับหมูเฮามื้อนี้
น่าจะพออยู่ดอกมั้ง
เหลืออีก หลายบ่เหลือเยอะอยู่เด้นี่
ใส่หมูใส่เนื้อใส่กรอกหมูใส่กรอกเนื้อ
เหลือเยอะเลยนี่เต็มเลยค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้ขอบคุณออเดอร์พี่น้องส่งเข้ามาบ่ขาดสายวุ่นๆจนทิพย์บ่กล้าพาลูกนอนเว้นแล้วนะย่านพลาดพี่น้องสั่งของมาแล้วที่บ่ได้อ่านเด้อพี่น้องสิว่าทิพย์คือนานอ่านแท้ฮ้อนไว้ปะปีคือบ่ปิดประตูเปิดแอร์เฮ็ดผู้เดียว
อืม มันได้อยู่ ประหยัดไฟก็ค่าใช้จ่ายมันหลายครับ
อืมค่าใช้จ่ายมันหลายประหยัดเอาจักหน่อยมีบักแข้วก็แฮ่งสิได้ประหยัดคักแล้ว
อืม ฮ้วย อืม
อืมชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรเรียบร้อย
ก็สิเป็นจั่งซี้
ค่ะโอ้หากล่องแล้วพี่น้องไหนเบิ่ง
บ่ทันได้เครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นแพ็คของก่อนพี่น้องค่ะวันที่พาพี่น้องมาเบิ่งว่าจักกล่องแน่นะคะ
โอ้กล่องใหญ่เลย
ว่าไงบ่กล่องก็สิหมดแล้วคุณโอ้กล่องเยอะ
นี่บริษัทนี่พี่น้อง
อืม
ยามนี้เราก็ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้พร้อมเดะ เพราะเราเปลี่ยนบริษัทให้เกียรติเขาเจ้านำ
กับติด
เราก็เซ็นเซอร์ไว้นำ
บ่ทันบ่พอบ่
บ่พอ เอาสองเอื้อยน้องเพิ่นกำลัง ยาวพี่พี่น้องของ เต็มเลยครับผม จักกล่องไว้วะ ประมาณร้อยกว่ากล่องครับผม
มันมีอันนึงมัน
อัน อันนี้
เก็บ
ใส่ เนื้อสี่
หนึ่งสี่หมูสอง
ใส่ ใส่เนื้อสอง
อืม เปลี่ยนหน้าที่กันเฮ็ด ก็สิบ่ว่า ทารุณกรรมแม่มารบ่น้อ
ไม่ถือว่าทันเวลาค่ะ
ตอนเวลาห้าโมงครึ่งแล้วครับ ที่แรกนัดให้เขามาเอาเขาเอาบ่เกินห้าโมง อุบัติเหตุหน่อยหนึ่งก็เลยเออเดี๋ยวไปส่งเองก็ได้ดอก สิไปตัดผมนำอยู่คันร้านบ่ปิดก่อน <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ที่ติดตามผู้ละที่ผู้อุดหนุนนำ ให้กำลังแรงใจ ช่วยอุดหนุนช่วย ช่วยเราสองคน ขอบคุณอีหลีครับผมเออสามคนกับอยู่น้อยน้อยสี่พู้นตั่วน่ะ
สามตัว สี่สี่
ในท้องสอง
โอ้มันคือนิดหน่อยอยู่อ่ะกล้องเงี้ยตัวนี้เกมไม่บอก
บ่มี จักอันน่ะ
สี่
ทั้งหมดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงดีๆก่อนก็ได้
ทั้งเบิดหกอย่างครับ
หกชิ้น เรียงดีดีได้สี่คน
ยิ่งเป็นเนื้อด้วยอ่ะ
เนื้อสอง เนื้อหนึ่ง
นี่ของพี่น้อง เปลี่ยนไหไฟใส่มาเลยพี่น้องค่ะ บ่ทันใจเพิ่นค่ะเฮ็ดบ่เป็น มันต้องนิกพี่น้อง
ตรงนี้ครับ
ต้องนิก
เพิ่นจริงๆขั้นบนนี้น่ะมันบ่เป็นการคมเข้าไปให้มันแน่นนะครับแค่จับส่วนทรงกล่องมันเป็นกล่องกะลังให้มันกล่องมันเข้ารูปเขาเนียนๆงามๆซื่อ
พี่น้องว่าสามสี่เดือนแล้วเด้
บ่ โอ้บานหากัน
แต่ พอถ่วงปุ๊บมันก็คือใหญ่เลยพี่น้อง อีดี
อันนี้อะไร อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะไส้กรอกเนื้อสอง แล้วก็เนื้อสี่ แล้วก็ตอนนี้มีออเดอร์มาเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ออเดอร์ของมื้อวานแล้วก็มื้อนี้เมื่อมือที่ไปส่งให้มื้อนี้ค่ะส่วนออเดอร์หลังบ่ายสามคือสิส่งให้มื้อถัดไปพี่น้องคะ
เพราะว่ามันตัดเฮาเฮ็ดบ่ทันแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อีกอย่างของที่ สต็อกมาออเดอร์มามันก็
นี่เยอะเลย นะคะ นี่นะพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นอุดหนุนนะคะขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะจะกล้องมาเลย
เก้า
เยอะมากเลย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หกเจ็ดแปดสิบเก้ากล่อง
สิบเก้ากล่อง นะคะมื้อนี้โอเคคลิปนี้เฮากะ มาถ่ายบรรยากาศกันแพ็คของ หลังกินข้าวเฮ็ดหยังอยู่
ห่วยทรงผมก็เป็นแนวนั้น
<laughs> ต้องไปตัดผมในบ่ปี
อยากตัดผมแห้งเพราะว่าติใส่หมวกมันยังให้พี่น้องผมมันปกแง่ตา
ฮ้อนเด้พี่น้องฮ้อนฮ้อน อืม
ก็เลยเอาตามไปหาเวลาไปตัด
วันนี้ก็สิไปส่งของกับไผกับน้องบ่
ครับ
น้องกับน้องตัวน้อง
โอเคโอเค
มาปิดกล้องนำกันทำไมคือยืนอยู่หุ่นเพิ่น <laughs> มามามาเฮาปิดกล้องมา
มาโอเคสำหรับคลิปนี้จังไดขอตัวลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับ
จ้า จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ